แล้วเออให้ชนเลยเออนี่
อย่างนี้ อ่า ครับ
เอาชนเลยชนนิดนึงเออนี่เป๊ะเลยเอ้ยทำไม
อ่า ก็จะทำอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> นี่เป็น
โอ้โหคนลุกเลย
ที่เธอมีความคิดเห็นอยากได้แบบนี้
อาจจะมีความฝันของพี่เทอมนะ
ครับ
ไอเดียดีมากเลยเนี่ย คือไม่มีที่ไหนไหมตัวนี้ องค์นี้มีไหม
ยังนะ
ที่นี่ทีเดียว
แล้วก็สำหรับผม
สวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาตามความฝันช่างยุทธมาตามช่างยุทธ ทำรูปเหมือนหลวงปู่สวง ปั้นรูปหลวงปู่สวงเหมือนมากนะครับ มาติดตามเรื่อยๆจะมี FC จะมา ฝากเป็นสะพานบุญให้ ทำให้ด้วยนะครับให้ช่องขุมทรัพย์พญานาคทำให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามา คุยกับช่างยุทธว่าคิวเหลือเยอะหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับช่างยุทธ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
โอ้โหไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยวันนี้
ครับทำตลอดครับ
อ๋อทำตลอดเลย
ครับ ทำคนเดียวเดี๋ยวไม่ทันก็ต้องเร่งมือ
เดี๋ยวไม่
ครับ
เร่งมืออันนี้ทำองค์ให้ใครเนี่ย
ของ พี่เทอมครับ
โอ้พี่เทอม
ครับที่จะเอาไปวัดเพลินเพชร
วัดเพลินเพชร
ใช่ครับท่าน
พุทธมณฑลสาย 5
ครับท่านสั่งสององค์
สององค์ใช่ไหม
ครับ
โอ้วันนั้นเราได้ไปเปิดทำกระท่อมหลวงปู่ด้วยตอนนั้นได้ไปถ่ายทำอยู่
ครับ ครับ
องค์นี้เลยบ่
ใช่ครับ
องค์นี้องค์ไหนบ้าง
ก็องค์นี้องค์หนึ่งแล้วก็องค์ข้างหลังทางโน้นอีกองค์หนึ่ง
ทำเสร็จแล้วทางโน้น
รอลงสีครับ
รอลงสี โอ้นี่กำลังเริ่มทำเนาะ
ครับท่านทำ ปั้นที่ไรท่านจะไม่ทิ้งทรงนี้
ไม่ทิ้งตรงนี้
ถือต้นกล้าเนาะครับ
ถือต้นกล้าข้าวน้ำดี
ครับ ครับ
ช่างยศฝันหรือยังบางคนนี้
ฝันอยู่เรื่องฝัน
ฝันว่ายังไงฮะเดี๋ยว ความฝัน
มันยาวความฝันมันยาว
เอา ย่อๆสั้นๆพอได้เลขก็พอแล้วอ่ะ
<laughs>
ฝัน
<clears throat> ตอนนั้นฝันว่า มันก็หลายวันตั้งแต่
โว้ย
เลขออกใหม่ๆเนาะ
เลขออกใหม่ๆไม่เป็นไรต้องงวดเลยเนาะ
ก็คือมีพ่อขาว ท่าน ผมยาวแต่ว่าท่านมัดผมแต่ว่าเป็นชุดขาว ท่านพาผมไปว่าจะพา กลับบ้านตอนนั้นในความฝันก็คือหลงด้วย ในแผนที่ไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรนะ แต่เขาว่ามันเหมือนเมืองอะไรสักเมืองแหละเพราะว่าใน GPS ในโทรศัพท์ก็ ไม่เห็น จากที่เป็นเมืองเขาท่านพาผมไปที่เป็นเมืองเป็นถนนธรรมดาเหมือนในเมืองเลย ท่านเดินพาไปอีกที่หนึ่งจนผมว่าอ๋อปู่ก็เรียกท่านว่าปู่ขาวเนาะ ท่านไม่รู้ว่าจะพาเราไปที่ไหนก็ไม่รู้นะ พาเดินไปมันเปลี่ยนไปเว็บหนึ่ง ไปเห็นถนนนั้นมันมีหมายเลข2เขียนเลข2ไว้แล้วก็มี วงกลมเป็นสีแดงเป็นป้าย เราว่าถนน24ก็ไม่ใช่นะปู่ท่านเอามาก็เดินไปเดินมาจนไปถึงเป็นป่า ป่านั้น รกทึบครับ รก แล้วก็ไปเจอบ้าน พาไปจนเจอบ้านเจ๊เท่าแก่คนหนึ่ง ในความฝันมองไปมันมีแต่เครื่องจักรกลทั้งนั้น ทีนี้เราว่าไม่ไปแล้วปู่ผมจะกลับบ้าน แล้วทีนี้ผมแอบไปหลังกำแพงบ้านของเจนั้นทีนี้ เจนั้นก็บอกว่าผมเป็นโจรขโมยเข้าไปในเขตบ้านเขา เขาก็จับผมไปทีนี้ เขาจะว่า ผมก็พูดสารภาพว่าผมไม่ได้มาขโมยนะผม มาตามปู่ ปู่พาผมมา ในขณะนั้นภาพปู่หายหมดมีแต่เจ๊กับลูกน้องเขาอีกหลายคน ทีนี้เขาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพากลับบ้านผมก็ถามเขาว่าที่นี่มันที่ไหนในเขตไหน เขาก็ไม่ตอบผมนะว่าอยู่ในเขตไหนแต่ว่า มองไปแล้วมันเหมือนย่อไป 50-60 ปีที่แล้ว ในความฝัน
อืม
ทีนี้เขาว่าจะพาผมกลับบ้านเขาให้ลูกน้องผมไปส่งไอ้ลูกน้องเขาไปส่ง ไปขับรถไปขึ้นเขาขึ้นเขาเขาว่ามันสุดทางแล้วคุณ ไอ้ผมก็พูดกับเขาว่านี่ไม่ใช่ทางไปสุรินทร์แถวบ้านผมนะผมว่า เขาว่ามาเถอะทีนี้ปู่นั้นมาอีกที่หนึ่งปู่ขาว ให้ผมเดินก่อนทีนี้ ให้ผมเดินก่อนทีนี้ท่านเดินหลังกับลูกน้องเจอีกหลายคน ทีนี้เดินพาจากถนนที่เป็นทาง รถกลายเป็นทางเกวียนจากทางเกวียนกลายเป็นทางเดิน จากทางเดินเป็นถนนตัน ทีนี้ไปถึงถนนตันแล้วก็มีป่าไผ่มีอะไร ทีนี้ ปู่ก็อยู่ข้างหลังผมเขาก็ตะโกนว่าผีผีเป็นภาษาเขมรคือขโมย
อืม
คือทำให้ผมวิ่งหนีทีนี้ผมหันไป
ขโมย
ขโมย
ไม่มีคนและจากถนนที่เดินมานั้นมันกลายเป็นป่ารกหมดผมว่าโดนปู่มาปล่อยกลางป่าหรือเปล่า
รถเอามาปล่อยเลย
แต่ในความฝันนั้นก็คือท่านให้ปัญหาตัวเดียวคือเห็นเลข2แล้วก็มีวงกลมสีแดง
น่าจะศูนย์
20 บ่
20 ไหม
ก็
แล้วแต่จะตีเนาะ
ไม่แน่เหมือนกัน แต่ว่าถนนนั้น มันเป็นถนน หมายเลข2แต่ว่า มันจะย่อไปเล็กเล็กเล็กไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
จากที่เป็นคอนกรีตจากที่เป็นลาดยางเป็นคอนกรีตลดไปเรื่อยๆ จนไม่เหลืออะไร
อืม
ก็ปู่ท่านให้ตีเอาความฝันตัวนั้นผมก็ตีเป็น2
อืม
2 1 2 0อะไรประมาณนั้นนะ
2120
ครับ
โอ
ค้รับ
21 20 1กับ7ก็ตัวเดียวกันเด้อเนาะ
ครับตื่นมาเหนื่อยเลยว่าปู่เอาผมไปทิ้งใน
เผื่อ
ถึงในป่านอกนั้นก็ตื่นเลยใช่ไหม
ป่า ใช่ ตื่นเลย
นึกว่าจะไม่รอดแล้ว นึก
มองก็คิดดูจากที่ถนนเดินไปปุ๊บ
อืม
เวลาเรามองกลับหลังแล้วไม่กลับไม่เห็นคนไม่เห็นปู่ไม่เห็นถนนน่ะ
แล้วก็ตื่นเลยบ่
ใช่ครับ
ปู่บอกว่าผี
ผี
ขโมย
ขโมย
ขโมยโอ้ศูนย์อ๋อศูนย์
เออใช่
ผีก็ศูนย์
ทีนี้
ศูนย์เออผีก็ศูนย์เนี่ยตัว
ไง
ในความฝันวิญญาณเนี่ยโอ้โหจะไปทางไหนวะนี่ไม่ใช่ภูเขา
เดียว
อืม
เห็นไหมผีเห็นบ้างไหม
ไม่มีนะครับแต่ท่านเหมือนโกหกเราให้เรา
อืม วิ่ง
วิ่งหนีอะไรสักอย่าง
อืม
อืม
ครับ
ขโมยศูนย์
ก็เลยตีความฝันไว้ได้หลายเลขอยู่นะเขียนไว้ในเสานะ
ไปตรงไหนเนาะ
ไหน
ในเสาบ่
ลูกสาวไง812 ใช่ไหม
โอ
อ๋อเอาไป
้
ไปดูไป
ส่อง
เอาไปดูก่อนครับ
ไปดูกันค่ะ
ครับโอ้ทีมงานกำลังไปดูเลขนะครับเนาะ
ฝันได้714
โอ้
แต่ว่า มันไปออกไอ้411
411ครับหลังจากที่ช่างยุทธฝันนะก็มาเขียนไว้เลยนะครับคุณผู้ชมเขียนไว้ให้เลยในเสานะครับ
ก็คือเขาได้เลข
เพราะว่าช่างยุทธเดี๋ยวนี้ฝันเริ่มจะแม่นแล้วครับตัวเลขที่เป็นปริศนานะครับ
แต่ว่ามันอั้น เลข
เขียนไว้821 820นะครับ แล้วก็821นะครับ822 ก็812นะครับอ่ะ
ใช่
กับ 47นะครับ
เลข เราก็ลงสีครับน่าจะลงรองพื้นไว้
คุณผู้ชมนะครับก็ปากกาแดงๆเลย แต่ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันก็ไม่เยอะเนาะตัวเดียวกัน ก็ลองดูเด้อนะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้เด้อนะครับคุณผู้ชม นะครับเป็นแนวทางที่ช่างยุทธฝัน เห็นหลวงปู่แล้วก็ช่างยุทธก็เป็นผู้ที่ ฝันเกี่ยวกับเรื่องหลวงปู่มาตั้งแต่เล็กแล้วนะครับเนาะสามารถ ทำนะครับ รูปหลวงปู่ได้ดีมากในสวยนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าทำรูปเหมือนหลวงปู่มานานแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รูปเหมือนด้วยนะครับ จิตถึงท่านท่านถึงเรานะครับ ก็ฝากเลขสวยๆนะคุณผู้ชมเป็นแนวทาง
มือ คล้ายสุด
นะครับเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง
มองรู้แล้ว
ให้นะครับสาธุสาธุ ก็มีนะครับก็มีสลับไปสลับมาเฉยๆนะครับเนาะ ก็อย่าลืม กันนะครับเป็ดตัวเดียวกันด้วยนะเป็ดหรือปูน่าจะเป็นปูแล้วตีเป็นเป็ด นะครับก็มี21 20 12 12กับ21ตัวเดียวกันนะครับเนาะกลับไปกลับมาเฉยๆสรุปแล้วก็มีเลขแค่21กับ20อ่ะ กับ4774นะครับอ่ะ ก็ เป็นแนวทาง นะครับเป็นแนวทางเด้อนะครับเนาะสาธุสาธุ ก็ใช้ ละเอียดเนี่ย
ครับ
ครับช่างยุทธนะ
ใช่
ทำเนาะอันนี้กำลังทำเนาะ
ครับกำลังปั้น
ก็ใช้เหล็กหนาเนาะ
ครับ
เหล็กหนามากเลยนะช่างยุทธทั้งเหล็กไม่พอยังมีลวดอีก
ครับใช่
โอ้สาธุสาธุหลวงปู่
ตะข่าย เพราะว่าที่เทอมให้ทันวันที่ 5 มีนาเพราะว่า
5 มีนาโอ้
งานไหว้ครู
5มีนา
ครับ
ครับเดี๋ยวทิศพันธ์อาจจะได้ไปอีกนะ5 มีนาคมจะไปช่วยหลวงปู่อีกครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสได้
อืม ครับ
อ๋อวันไหว้หลวงปู่ที่วัดป่าเพลินเพชร
ไหว้ครู เฉลิมเพชร
นะครับหลวงปู่ลงหลวงพ่อลงนะครับเป็นเจ้าวาด วันนั้นก็ได้ไปประชาสัมพันธ์ เอาที่สร้างกระท่อมหลวงปู่แล้ว วันนั้นได้ไปเปิด พี่เทอมเป็นคนเปิดสถานที่สร้างกระท่อมแล้วไปดูแล้ว ได้ไปช่วย
ครับ
แล้วนะครับ ไปเห็นแล้ว
ไปเห็นแล้วเนาะ
ครับ แล้วไปดูองค์หนึ่งนะ ช่างยุทธองค์ไหน ขอดูหน่อย
ใช่ครับ
โอ้ มีองค์นี้ด้วย องค์นี้ท่านผิงไฟป่ะนี่
เป็นท่าที่หลวงปู่ท่านจะให้พร
โอ้ อ๋อ ก็คือเหมือนกับจะจับหัวด้วยเนาะ
ครับ แต่ถ้าว่าท่านผิงไฟท่านจะหันหน้าออกข้าง
โอ้ หันหน้าออกข้าง นี่คือจะจับหัวให้พร
ครับ คือใครไหว้ก็คือมันแบบว่า
ช่างยุทธลองไปยืนข้างล่างปู่ มันปู่จับหัวให้ดูแล้วสิ เหมือนนั่นเนี่ย เออ เออ
เออ เนี่ย
เออ นี่ นี่ นี่
ไหว้เขาก็จะทำอย่างนี้
เออ หลวงปู่ก็จับหัวงี้ เออ นี่
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่าผิงไฟเนาะ
ให้พร ไม่ใช่ท่าผิงไฟเนาะ
เอาบอก
จับหัวแล้วก็ใส่
ก็คือภาพนี้ผมไม่ได้ดูจากภาพที่ถ่ายแม้นิดเดียวเลย คือเป็นจินตนาออกมาแบบนี้
นี่นะ
จินตนาการ
เหมือนมากเลยช่างยุทธ ลองอีกรอบเลย ผมประทับใจ ทำเหมือนเมื่อกี้นี่น่ะ ลองดูมันเหมือนมากเลย ลองไหว้หลวงปู่อ่ะ
เวลา
เอาให้ชนนิดนึง
มาไหว้ก็จะทำ
ลอง เออ ให้ชนเลย เออ นี่ เอาให้ชนเลย ชนนิดนึง เออ นี่เป๊ะเลย เอ้ย ทำไม
นี่เป็น
โอ้โห ขนลุกเลย
ที่มีความคิดเห็นอยากได้แบบนี้
อาจจะมีความฝันของพี่เทอมนะ
ครับ
ไอเดียดีมากเลยเนี่ย